ยานิส ผมรู้ว่าเป็นคุณสิบสองปีแล้ว อย่าหนีผมอีกเลยอย่าหนีผมอีกเลย ผมรู้จักพ่อคุณเพราะเรื่องคดี ที่คุณไปจากฮ่องกงไปจากผมเพราะเขาบังคับใช่ไหม
ไปหาไอ้บอดมาเหรอ รู้ไหมว่าทำไมมันไม่ได้ทุนการศึกษา ถ้าลูกยังคบกับมัน มันอาจจะเรียนไม่จบ
ไม่ใช่ ฉันตัดสินใจเอง
คุณโกหก คุณอยากปกป้องเขา
ไม่ใช่ เพราะฉันไม่อยากเจอคุณ ฉันจึงไปจากฮ่องกง คุณจะเชื่อหรือไม่ มันคือความจริง
ตอนนี้คุณกลับมาแล้วทั้งยังมาที่นี่แสดงว่าคุณยังไม่ลืมที่นี่มีความทรงจำของคุณ ในใจคุณยังมีผมใช่ไหม
ยี่สิบปีแล้ว หลายเรื่องมันเปลี่ยนไป ฉันกำลังจะแต่งงาน